ถ้าไม่มีสถิติการตัดสินใจจะเป็นอย่างไร ลองจินตนาการดูสิ ถ้าเราต้องตัดสินใจทุกอย่างโดยไม่มีข้อมูลเลย แค่ใช้ความรู้สึกใช้การเดาหรือประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้น มันจะเป็นยังไง สมมติว่าเรากำลังเปิดร้านขายของแต่เราไม่มีข้อมูลว่าสินค้าตัวไหนขายดีเราก็ต้องเดาสุ่มๆสั่งของมาแบบมั่วๆบางทีอาจเหลือเยอะจนขาดทุนหรือของหมดเร็วจนลูกค้าไม่พอใจ นี่แหละ ปัญหาที่เกิดขึ้นถ้าเราไม่มีสถิติ หรือคิดดูสิ ถ้าหมอรักษาคนไข้โดยไม่ใช้ข้อมูลทางสถิติเลย ไม่มีสถิติการแพร่ระบาดของโรค ไม่มีข้อมูลผลการรักษาในอดีต มันจะอันตรายแค่ไหน สถิติไม่ได้มีแค่ในธุรกิจหรือการแพทย์นะ ลองคิดถึงรัฐบาลที่ต้องวางแผนงบประมาณ ถ้าไม่มีสถิติจำนวนประชากร ไม่มีข้อมูลรายได้ของแต่ละพื้นที่ พวกเขาจะรู้ได้ยังไงว่าควรช่วยเหลือใครก่อน แล้วถ้าเราต้องทำนายอนาคตล่ะ ถ้าไม่มีสถิติเราจะคาดการณ์ได้ยังไงว่าตลาดหุ้นจะขึ้นหรือลง หรือแม้แต่ทายว่าฝนจะตกไหม เราจะใช้แค่ ดูฟ้าครึ้มๆแล้วเดา อย่างนั้นเหรอ สถิติคือเครื่องมือที่ช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผล มันช่วยให้เรามองเห็นแนวโน้มทำนายอนาคตและลดความผิดพลาดในการตัดสินใจถ้าขาดสถิติ โลกของเราจะวุ่นวายขนาดไหน แล้วคุณล่ะอยากเป็นคนที่ตัดสินใจแบบมีข้อมูล หรือจะปล่อยให้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับโชคชะตา